ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยกัน สิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ก็คือการทำหน้าที่ของเรา ความจริงหน้าที่ ของพวกเรา ที่เกิดมาใช้ชีวิต ร่วมกัน ก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้อง ตักเตือนตัวเราให้ทำหน้าที่ กันตลอดชีวิตของเรา สิ่งที่เป็นหน้าที่ นั่นหมายถึงเราจะต้องสำนึกตักเตือนตัวเราเสมอ ว่าชีวิตของเราเกิดมา ย่อมเป็นผลของกรรม ที่เรา ต้องมีหน้าที่เป็นหญิงเป็นชาย เป็น เด็กเยาว์วัย และก็เป็นผู้ ใช้ชีวิตท่ามกลาง แล้วก็เดินทางไปสู่สูงวัย เท่าที่เราน้อมชีวิต นะจนกระทั่งเกิดถึงตาย ก็มีความ สำคัญและจำเป็นที่จะต้องถามตอบตัวเราเอง ว่าการที่เรามีชีวิต เราใช้ชีวิต เราสำนึกหน้าที่ของเราอย่างไรบ้าง แต่ด้วยเหตุที่เราเป็นชาวพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ก็ต้องรู้เหมือนกัน ว่าการที่เราได้เกิดมานั้นก็เป็นเพราะมีบุญมีวาสนา ได้เกิดมา เป็น พุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ด้วยสิ่งที่เราได้น้อม เป็นบุญวาสนาในการได้เกิดมาใช้ชีวิต ดังกล่าวนั้น ก็ทำให้เรา ต้องฝักใฝ่สั่งสม ที่เรามีชีวิตอยู่ ก็จะต้องสร้างบุญสร้างความเพียร ให้เราทำหน้าที่ของเรา พร้อมกับมีความสุข ในหน้าที่นั้น เป็นไปด้วยความชอบ ความถูกต้องไปด้วย ถ้าเรารู้สึกตัว ได้ก่อนตั้งแต่เยาว์วัย เราก็จะปรับตัวของเราเรียนรู้หน้าที่ของเรา พอเรารู้จักหน้าที่ ในการใช้ชีวิตเบื้องต้นท่ามกลาง ถึงสูงวัย เราจะมีวิธีการระลึก ตั้งมั่นด้วยการกระทำทางกายทางวาจาทางใจของเรา ตอนเด็กๆเราก็จะมีหน้าที่ของเรา ในการที่จะเรียนรู้ ชีวิต นะจากความเป็นจริงที่เราต้องใช้ชีวิตตามเหตุของปัจจัยสี่ แล้วก็ต้องประกอบหน้าที่ การส่งเสริมให้มีความชำนาญ ตั้งแต่เยาว์วัย หน้าที่ตอนที่เราเยาว์วัยนั้น หมายถึงเราจะต้องเรียนรู้ แล้วก็รับการเรียนรู้ นะแล้วก็เติมไปด้วยความมุ่งมั่น ความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่ของเรา การรับการเรียนรู้ ก็ต้องแอบสังเกตแอบระลึก ว่าสิ่งที่เป็นหน้าที่ที่ตนกระทำนั้น เป็นไปด้วย สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิของเรา การที่เราเกิดมา มีร่างกาย มีสังคมตอนเยาว์วัย ก็ถือว่าเรา มีบุญมีวาสนาได้ลืมตามองดูโลก แล้วก็มีสติสัมปชัญญะพอสมควร สามารถเรียนรู้สิ่งที่เป็นธรรมชาติตามปกติ ซึ่งพร้อมไปด้วยหมู่ญาติ หมู่สังคมหมู่กัลยาณมิตรของเราตามเยาว์วัย สิ่งที่เราได้เรียนรู้ตามเยาว์วัยนั้น ก็มีอารมณ์ต่างๆซึ่งมีแรงกระทบ แรงร่วมมือกัน นะด้วยเหตุของการที่มีแรงกระทบและก็ร่วมมือกัน ในกิจกรรมในการละเล่น ในการที่มีการมอบหมายให้เรา ช่วยเหลือกระทำตามผู้หลักผู้ใหญ่ นั่นหมายถึงเรากำลังสร้างความเพียรสร้างความชำนาญ ให้เรารู้จักการทำหน้าที่ตั้งแต่เยาว์วัยของเรา การที่เราใช้ชีวิต จะเป็นยุคหนึ่งยุคใดก็ตาม นะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย นั่นหมายถึงเราจะต้องเรียนรู้เรื่อง บาปบุญคุณโทษ เรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิต เราจะตอบแทน นะกันอย่างไร เพื่อจะให้จิตใจของเรา มีความพร้อมตั้งแต่เยาว์วัย ในการที่เรากระทำหน้าที่ของเรา หน้าที่ที่เรา ต้องฝึกฝนสร้างความเพียร ในเบื้องต้นอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เป็นผู้ที่มอบหมาย อบรมเรา นะมอบหมายกิจกรรมการงาน ก็เพื่อให้เราเรียนรู้ธรรมชาติของชีวิต นะมอบหมายสิ่งที่ มีจิตสำนึกให้ละอายต่อบาป และมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะซึ่งกันและกัน หน้าที่เหล่านี้ตอนเยาว์วัย นะพวกเราทั้งหลายก็ได้สัมผัสกัน ในสมัยอดีตนั้น การสร้างจิตสำนึกสร้างหน้าที่ เป็นไปโดยธรรมชาตินะ กระทั่งการใช้ชีวิตของเรือน เราฐานะที่เป็นเด็กเยาว์วัย เราก็จะใช้ชีวิต ได้เห็นสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา มีความละอายต่อบาป นั่นหมายถึงเรามีสัจธรรมได้เห็นได้ยิน แล้วก็มีกิจกรรม ต่างๆแต่ในสมัยอดีตนั้นจะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เดินทางมาโปรด มาชี้นำบอกกล่าวให้เรา ศึกษาเรื่องหนทางของการพัฒนาชีวิต เราจะได้เห็นความอ่อนน้อมนะต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา โดยปู่ย่าตายาย เป็นเครื่องแสดง นะการอ่อนน้อมอย่างไร การพูดการกระทำนั้น เขาทำตรงกันหรือไม่ เพราะสิ่งต่างๆที่เราได้มีโอกาส ทำหน้าที่ ตั้งแต่ตอนเยาว์วัยนั้น ก็เป็นผลทำให้ เราไม่รู้ตัวเหมือนกันช่วงแรกๆก็ได้สร้างความขยันมุ่งมั่นสู่ให้ความสุข ต่อกันและกัน มีแต่ความเพ้อฝันจินตนาการ ต่างๆนานา การใช้ชีวิตตอนเยาว์วัยเราก็จะมีพี่มีน้อง มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็หมู่ญาติ ที่จะใช้สังคมร่วมกัน การแบ่งปันเป็นเรื่องที่เราฝึกตั้งแต่ตอนเยาว์วัย นะมีเล็กมีน้อย ก็จะแบ่งกันคนละชิ้น คนละส่วน เพื่อจะให้ชีวิตนั้นมีความเปลี่ยนแปลงมีความเจริญ แล้วก็มีน้ำใจในการที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะปัจจัยภายนอก แต่ด้วยความชำนิชำนาญความคุ้นเคยในหน้าที่การแบ่งปัน ก็ทำให้เรารู้สึกขึ้นมาเหมือนกัน ว่าชีวิตนั้นช่างรวดเร็วเหลือเกิน วันเวลาก็ผ่านไป นะจากกิจกรรมที่เราได้ใช้ชีวิตประจำวันกันในยุคโบราณโบราณ นะก็มีเล่นกีฬา มีกิจกรรม นะพิจารณาสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ก็คือหมู่สัตว์ที่เราได้เกี่ยวข้อง จะเป็นหมูหมากาไก่ นกหนู เหล่านี้ ได้เห็นชีวิตการพัฒนาชีวิตของหมู่สัตว์ทั้งหลายเช่นกัน ในยามเช้าตรู่แต่เราได้ยินหมู่สัตว์ ปลุกกัน นะไก่ก็ทำหน้าที่ขัน นกก็ทำหน้าที่ นะร้อง เรียกให้เราตื่น พระคุณเจ้าก็ทำหน้าที่ ตีระฆัง นะตีกลอง ให้ทราบให้รู้ ว่าทุกอย่าง ก็เดินไปตามหน้าที่ ของแต่ละบุคคล การสร้างจิตสำนึก ให้มีระเบียบวินัย นั่นหมายถึงการฝึกทางอ้อม พอเราเริ่มรักสิ่งที่เป็นหน้าที่ การที่ใส่ใจเข้าไปในหน้าที่ ก็ทำให้เราพัฒนาการยิ่งขึ้นนะจากขั้นตอน การกระทำต่างๆรู้ที่สูงที่ต่ำ รู้ที่ควรใช้พละกำลังในการที่ จะต้อง หยิบจับเคลื่อนย้ายต่างๆเหล่านี้ นั่นหมายถึงเรา ได้มีโอกาสเรียนรู้ตามประสบการณ์ชีวิตของเรา นะบางท่าน ตื่นเช้ามาก็ต้อง นำไฟออกจากครอก นั่นหมายถึงวิธีการของการเรียนรู้หน้าที่ของตน นะบางท่านก็ต้องไป ทำความสะอาด ที่หลับที่นอน เช็ดถู ก็มีหน้าที่ การฝึกระเบียบตนเองนั้น พอเราฝึกการรับการเรียนรู้ตั้งแต่เบื้องต้นอย่างนี้ พอถึงท่ามกลาง เราจะใช้การที่เราจะสัมผัสการมอง การรู้สึกว่าชีวิตของเรากำลังสร้างความเพียร ในการทำหน้าที่ของเรา หรือไม่หรือเกิดความประมาท นะไม่ทำหน้าที่ นะ หลับนอนตื่นสาย อย่างนี้ไม่รู้จักหน้าที่ของตน แต่ก็แน่นอนนะมนุษย์เรา ย่อมปรารถนาความสุข ก็เลยลืมหน้าที่กันได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เป็นของที่เรา ต้องน้อมระลึกตลอดชีวิตของเรา พอเราเรียนรู้ตอนเบื้องต้นอย่างนี้ จนกระทั่งเราเคลื่อน เวลาสังขารเปลี่ยนไปสู่ท่ามกลาง ก็จะต้องไปทำหน้าที่เพื่อจะแลกเหตุของปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีพ ของเรา เมื่อ ได้ทำหน้าที่ท่ามกลาง จากการได้ฝึกอบรมตนในเบื้องต้น เราต้องระลึกไว้ในใจของเรา ถึงเรื่องการทำหน้าที่ของเราในท่ามกลาง ว่าเราจะต้องมีจิตสำนึกอย่างหนึ่ง หมายถึงการทำหน้าที่ รู้ว่าใจเขาใจเราเป็นอย่างไร นะถ้าเราไปทำหน้าที่ ค้าขายเราก็ต้องรู้ผู้บริโภค นั้น มีความพอดี ที่จะจับจ่ายใช้สอย ในหน้าที่ดังกล่าวอย่างนั้น เราได้เห็นความเพียรของคนยุคเก่าๆนะจึงใช้ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกาย พร้อมทั้งการสำรวมคำพูดสำรวมการกระทำของตน นะไปสู่การพัฒนาชีวิต ให้มีความสุขความเจริญ ทั้งหลายทั้งปวง จากการสั่งสมหน้าที่ เยาว์วัยท่ามกลาง และเคลื่อนไหวไปสู่บั้นปลายชีวิต มนุษย์เรา ต้องตักเตือนตัวเองเสมอว่า เรานั้น มีปู่ย่าตายาย วันหนึ่งปู่ย่าตายายของเรา ก็ต้องพลัดพรากจากเรา โดยที่เราอาจจะต้องไปก่อนท่าน หรือท่านจะไปก่อนเรา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่จะต้องดูแลเหมือนกัน เพราะเหตุจากเบื้องต้นนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ของเรา ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเราตั้งแต่เยาว์วัย เรามีอาหารบริโภคมีที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็มีหลักเกณฑ์ของการเรียนรู้ ที่จะเดินทางไปสู่บั้นปลายชีวิต เพราะนั้นการที่เราจะเดินทางไปสู่บั้นปลายชีวิต ก็ต้องดูนะต้นแบบของเราท่านทำหน้าที่ กันถึงที่สุดของชีวิต กันเลยทีเดียว ก็เห็นคุณตาคุณยาย นะ เก็บ พืชผักผลไม้ จากต่างถิ่น มาฝากฝังหมู่ญาติหมู่มิตร คนละเล็กคนละน้อย นั่นหมายถึงการสละการเกื้อกูลการอนุเคราะห์ นั่นหมายถึงหน้าที่ผู้สูงวัย แต่ถ้าเหตุว่าผู้สูงวัยต่างๆไม่มีเหตุปัจจัย ที่จะได้รับปัจจัยสี่ จากการกระทำของตนหรือไม่ ถ้าไม่มีโอกาสจะได้ทำ สร้างสรรค์ปัจจัยสี่ ก็นำกำลังใจอื่นมาพบมาเจอ มาระลึกหากัน ส่วนใหญ่ก็จะหลากหลายถ้าเป็นภายใน ก็จะเป็นเรื่อง คำสอน นำมาแลกเปลี่ยนส่งเสริมกัน พุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัยที่ทำหน้าที่เบื้องต้นท่ามกลาง แล้วก็ถึงสูงวัยนั้น ก็จะต้องยึดหลัก ของสัจธรรม ในอริยสัจสี่ที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องทุกข์กัน ถ้าเราเรียนรู้เรื่องทุกข์ทำไมต้องเรียนรู้เรื่องทุกข์ ทุกข์ที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ ก็คือทุกข์ของการต้องเกิด เมื่อเกิดมาถ้าเราไม่ทำหน้าที่ ก็เรียกว่าเสียชาติเกิด ก็น่าจะใช้คำพูดคำนี้ ออกมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทำหน้าที่ เราก็จะมีการระลึก มีการระวังนะไม่ให้ หลงไปสู่การเผลอตัวเผลอตน ไม่สร้างความขยันหมั่นเพียร ไม่สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นั่นหมายถึงเรา มีเครื่องเตือนตัวเรา ว่าชีวิตของเราก็จะต้องทำหน้าที่กันตลอดชีวิต จึงจะถูกต้อง พอสูงวัยนะชีวิตก็จะอยู่กับบ้านกับเรือน นะกันมาก ไม่ค่อยได้ออกไปสู่ภายนอก จากบ้านเรือน ของตนเท่าใดนัก เพราะเหตุว่าการที่ผู้สูงวัย ก็จะต้องเป็นแรง เขาเรียก เรียบเรียง ปัญหาต่างๆจากประสบการณ์ชีวิต และก็สามารถให้เป็นที่พึ่งของตน ในช่วงบั้นปลายชีวิต ให้มีพระธรรมคำสอน เข้าไปถึงจิตถึงใจ จนจิตใจนั้น ไม่เกิดสภาพหวั่นไหว ไปตามกระแสชาวโลก นะสุดท้ายเนี่ยเป็นผู้ให้ จากเริ่มเนี่ยเป็นผู้รับแต่สุดท้ายจะเป็นผู้ให้ ให้อะไรให้ที่เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตมา แล้วก็บอกกล่าวลูกหลานสืบไป เห็นว่าการเตรียมการต่างๆซึ่งเราใช้ชีวิต ประจำวัน ก็ย่อมเกิดโทษเกิดคุณ เกิดทั้งมิจฉาทิฏฐิ เกิดทั้งสัมมาทิฏฐิกัน เหตุจากเราได้ยินได้ฟังเสมอการให้ทานจากการให้อภัย ย่อมเป็นทานอันยิ่งใหญ่ เราก็มีการเรียนรู้แรงไม่สม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ก็ทำให้เราได้ยินได้ฟังเช่นกันว่า ทำไม เรามีชีวิตตกต่ำเศร้าหมองตั้งแต่เยาว์วัย นั่นหมายถึงเราต้องตักเตือนตัวเรา ว่าการที่เรา จะทำหน้าที่ของตนนั้น ก็จะต้องสร้างจิตสำนึก ตามพระธรรมคำสอนเสมอว่าชีวิตไม่เที่ยง ชีวิตของเราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นให้เป็นของเราได้ แต่สิ่งที่เราจำเป็นคู่กันเราก็จะต้องน้อมระลึกส่วนที่เป็นเรา และพร้อมกระทั่งพิจารณาธรรมไปเนืองๆพิจารณาธรรมก็พิจารณาเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ นั่นหมายถึงเราน้อมหากายหาใจตนเอง พอหากายหาใจตนเองจนมีสติปัญญายิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะมีสภาวะความรู้ ความเข้าใจตามพระธรรมคำสอน เพื่อจะมีการเผยแผ่ บอกกล่าวให้พวกเรานั้น ได้มาเรียนรู้การออกจากทุกข์กัน ทุกข์ของการยึดมั่นใจของเรา ก็จะยึดมั่นในภพในชาติในสิ่งที่เรามีเราเป็น เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องระลึกเสมอเรื่อง คลายการยึดมั่นถือมั่น เหล่านี้ มีความจำเป็นและสำคัญทีเดียว และก็ยิ่งใหญ่ ที่เราเห็นความสำเร็จของชีวิต ก็เพราะเหตุของการที่เรามีหน้าที่ ตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัย นั่นเอง วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอนอบน้อมคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ